สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะแหมสำหรับ episode นี้นะคะแอดวานก็จะมีความสดชื่นมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีการ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซีรีส์นะคะ แนวจีน costume โบราณ แต่ว่าเป็นแนวที่ใส่ความเป็น CG แล้วก็แฟนตาซีเข้าไปเยอะมากค่ะ เรื่อง LuJing นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นผลงานการเขียนของคุณถงหัวนั่นเองค่ะ แน่นอนว่านะคะ ผู้ที่มารับบทเป็นพระเอกก็คือคุณถานเจี้ยนซื่อนั่นเองนะคะ ตามข่าวนะคะของวันที่ 10 กันยายนก็คือ confirm แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเรื่องนี้จะเปิดกล้องปลายปีนี้นะคะ คือปี 2023 นี้แหละค่ะ นางเอกนะคะได้คุณหลี่หลานตี้มาเป็นนางเอกนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งสองท่านนี้นะคะ ได้ร่วมงานกับคุณถงหัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างคุณถานเจี้ยนซื่อนี่ก็เรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ ส่วนสำหรับนะคะน้องหลี่หลานตี้ก็คือเรื่องที่เพิ่งผ่านไปล่าสุดของต้นปี 2023 นี่แหละค่ะ The Starry Love นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะคะเอาละค่ะ โอ้ยดีใจนะคะ <laughs> สำหรับข่าวนี้นะคะ ได้รับการยืนยันมาจากนะคะนักข่าวคือบล็อกเกอร์ของทางซิงฮั่น New Film and Television นะคะ เป็นผู้ที่เขียนบทความนี้แล้วก็เขียนบอกว่าข่าวนี้นะคะ ได้รับการ confirm เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงค่ะ ซึ่งณจุดนี้มันก็จะไปตรงกับที่คำให้สัมภาษณ์ของคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ในตอนที่เขาไป ให้สัมภาษณ์ในรายการที่เป็นไลฟ์สดนะคะ รายการหนึ่งนั่นเองว่าเขานั้นกำลังมีโปรเจกต์นะคะกับคุณถงหัวอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็เป็นแนวนี้นะคะ แนวแฟนตาซี ซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะคะ LuJing นี่ก็จะเป็นแนว นิยายเป็นเทพนิยายแฟนตาซีค่ะ ซึ่งเป็นแนวถนัดของคุณถงหัวอีกแล้วนะคะ โอ้โหดีใจกับคุณถานเจี้ยนซื่อแล้วก็คุณหลี่หลันตี้มากๆเลยนะคะ ที่นักเขียนเรียกได้ว่าเป็นลูกรักของคุณถงหัวและกันทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคุณถานเจี้ยนซื่อแล้วก็น้องหลี่หลันตี้ด้วยนะคะ ในบทของเซียงหลิวนะคะ ที่ผ่านมานี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะคะ เป็นเหมือนตัวละครที่เดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับที่แท้จริงผ่านมาทางตัวละครที่แสดงโดยคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ถือได้ว่าได้รับการยอมรับนะคะ คือจำชื่อกันได้แล้วก็ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยก็มีฐานแฟนคลับของคุณถานเจี้ยนซื่อเพิ่มขึ้นอย่างมากมายทีเดียวเลยนะคะ เป็นประวัติการเลยค่ะ พระรองครองใจในทุกๆโพลเลยนะคะ ทุกๆชาร์ตก็จะมีชื่อของคุณถานเจี้ยนซื่อขึ้นมา แล้วก็บางชาร์ตนะคะ ที่เป็นชาร์ตสำคัญสำคัญก็ขึ้นไปถึงอันดับ1เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่า มีความโดดเด่นในเรื่องของทักษะการแสดงมากๆ แล้วก็มีความใส่ใจนะคะ หวานหมายถึงว่าอันนี้หวานพูดถึงคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ หวานไม่ได้หมายความว่าดาราท่านอื่นไม่ได้มีความใส่ใจกับบทบาทของตัวเองหรืออย่างไรนะคะ ทุกคนทำได้ดีค่ะ แต่ว่าคนที่โดดเด่นมากๆนะคะ ในบทของจิวมิ่งเซียงหลิวนี่ก็ต้องยกให้ถานเจี้ยนซื่อนะคะสำหรับการแสดงนะคะ เขามีการใช้สายตา แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมของเขามากๆเลยนะคะ เป็นนักแสดง ในกลุ่มที่มีความสามารถรอบตัวมากๆนะคะ ตั้งแต่ร้องเพลงเต้น แล้วก็ไลฟ์สดทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จเป็นคนพูดเก่งนะ <laughs> เป็นคนพูดเก่งนะคะ แล้วก็เข้าได้กับทุกๆคนเลยถ้าเราเห็นนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรอย่างรายการวาไรตี้ที่ได้รับความนิยมแบบ สูงสุดนะคะ ติด top ของประเทศจีนอย่างHello Saturday นะคะ ก็มีเขาร่วมทีมอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ ของประเทศจีนถือได้ว่าถานเจี้ยนซื่อมาแรงสุดๆค่ะ ความนิยมใช้คำว่าแรงเฉยๆคงไม่ได้ต้องใช้คำว่าพุ่งด้วยนะคะ <laughs> พุ่งแรงขึ้นไปสูงมากๆเลย ทรัพยากรมีพร้อมอยู่แล้วมานานแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นถึงข่าวที่บทส่งมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละว่าเคยถ่ายทำซีรีส์ที่ถ้าเกิดได้ on air นะคะ จะต้องดังมากๆเลยอย่างข้าหมาป่ายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนั้นลืมๆไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านวนิยายต้นฉบับเป็นแบบชายรักชายนะคะ จะถูกแบนไปอีกนานเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็มีข่าวขึ้นมานะคะ เมื่อวันที่ 10 เหมือนกันกันยายนนะคะ ที่มีคนไปสัมภาษณ์นะคะ เป็นนักข่าวไปสัมภาษณ์เหมือนตัวแทนของทาง Tencent Video เกี่ยวกับมันจะมีซีรีส์จีนในสต็อกของ Tencent อยู่นะเพื่อนๆที่มันมาจากเรียกได้ว่า นวนิยายต้นฉบับที่เป็นชายรักชายนะคะ ก็มีนักข่าวไปถามว่ามีโอกาสที่จะได้ on air ไหมนะคะ ทางด้านของตัวแทนของ Tencent ที่ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าให้ลืมๆไปก่อนสำหรับเรื่องที่ มีนวนิยายเป็นแบบ BL นะคะ เป็นแบบต้นฉบับเป็นแบบ BL อะไรแบบนี้ให้รอไปก่อนอะในเมื่อทางเจ้าภาพเขาบอกอย่างนี้พวกเราก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูเรื่องต่อๆไปค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ LuJing เนี่ยก็เป็นผลงานการเขียนของคุณถงหัวนะคะ ซึ่งถ้าชื่อเอาไปถอดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่าตัวกรองนะคะ ซึ่งฟิลเตอร์ซึ่งณจุดนี้ยังไม่ได้ขยายความอะไรมากนัก เดี๋ยวเขาจะต้องมีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันได้ใจความมากกว่านี้ออกมาอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอาชื่อจริงไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเรื่องนี้ของคุณถงหัวนะคะ จะเป็นผลงานแนวแฟนตาซีนะคะออกมาแนวสมัยใหม่ แต่ว่าเป็นแนวเทพเซียนนั่นแหละค่ะ เป็นเทพนิยายนะคะ จะมีองค์ประกอบนะคะของความเป็นแฟนตาซีเข้ามาอย่างแน่นๆนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของอวกาศนิดๆด้วยอ่ะ มันก็จะเป็นการผสมผสานกันที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในระดับของมิติที่เป็นอวกาศแล้วก็มาในแบบแนวของแต่งตัวแบบจีน costume โบราณเนาะแต่ว่ามันเป็นหวานว่าเพื่อนๆต้องจินตนาการแนวของอนิเมะที่เป็นเกมส์นะคะหวานว่าจะให้ feel นั้นนะคะ เพราะว่าที่ประเทศจีนก็กำลังฮิตกันมากๆในแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผลงานของคุณถงหัวแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าทุกๆเรื่องของคุณถงหัวที่นำมาสร้างเป็นละครนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในตอนที่ออกอากาศอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการพูดถึงอยู่เป็นประจำนะคะ พวกเราก็ยังได้ยินอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานคลาสสิกต่างๆนะคะ ลำนำทะเลทราย 1 2 อะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเหมือนคุ้นเคยกันดี แล้วก็อยากจะให้มีการรีเมคอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดูแล้วมันมีความซาบซึ้งตรึงใจนะคะ แล้วก็บอกได้เลยพระเอกพระรองนี่ คือยังไงอ่ะมีความดีนะคะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันอะนิยายของคุณถงหัว เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆที่แบบว่าชอบอ่านนะคะ ในแนวของคุณถงหัวเราจะรู้ว่าคือเวลาที่มีเส้นลายของความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวของฝ่ายชายทั้งหลายกับตัวของผู้หญิงเนี่ยค่ะ คือมันจะต้อง คลุกเคล้าไปด้วยความเจ็บปวด เจ็บปวดแบบสุขๆนะคะ แล้วก็ สุขๆหมายความว่าสุขใจเนาะ เจ็บปวดแบบสุขๆใจหรือว่าสุขๆใจนะคะ คละเคล้าไปด้วยความเจ็บปวดค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือตอนจบเนาะเท่าที่หวานไปอ่านรีวิวมาคือเขาบอกว่าจบดี happy มากนะคะแต่ค่ะ แต่ว่าพระเอกนางเอกนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเป็นการจบแบบ happy ทุกคนอาจจะงงว่าจบแบบ happy คืออะไรก็คือแบบพระเอกกับนางเอกเขามากันคนละมิติกันนะเพื่อนๆแต่ว่าในที่สุดแล้วเนาะพวกเขาก็มีความรักให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็การที่ต้องกลับไปที่มิติของตัวเองมันไม่ได้ทำให้เกิดความเศร้าขึ้นนะคะมันเป็นเหมือนกับความหวังว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันประมาณนี้นะคะคือเป็นเรื่องราวที่ถ้าสำหรับคุณถงหัวแล้วเรียกได้ว่าเป็นแนวจบแบบ happy ending แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตัวนะคะตัวของพระเอกกับนางเอกก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะเพื่อนๆต้องเข้าใจ concept ของคุณถงหัวนิดนึงนะคะ มันจะมีอะไรที่ทำให้ผู้อ่านจะรู้สึกว่า พออ่านเรื่องนี้จบแล้วเราจะยิ้มได้นะคะแต่ยิ้มได้ในลักษณะที่ ถึงแม้ว่าพระเอกกับนางเอกจะไม่ได้แบบอยู่ข้างกายซึ่งกันและกันแต่พวกเขาโอ้ยมีความแบบว่ามีความหวังอยู่ว่าเดี๋ยวพวกเขาจะได้มาพบกันอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตอนจบของเรื่อง LuJing เนี่ยแหละค่ะเมื่อได้เห็นรายชื่อของพระเอกกับนางเอกแล้วพวกเราต้องมีความกังวลใจอะไรไหมไม่ต้องมีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่หลันตี้นะคะหรือว่าคุณถานเจี้ยนซื่อก็ มีนะคะประสบการณ์ในเรื่องของแนวเทพนิยายมาแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความแปลกใหม่ในเรื่องของมันมีมิติอื่นๆ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่นั่นเองค่ะ ของทั้งคู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผู้ชมซีรีส์อย่างพวกเราด้วยเนี่ยแหละค่ะ ตัวละครนะคะ เรียกได้ว่ามีการสร้างขึ้นมาได้อย่าง เส้นลายอารมณ์ก็มีความซับซ้อนนะเพื่อนๆ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องกังวลเนาะคุณถานเจี้ยนซื่อกับคุณหลี่หลันตี้สามารถจะตีความแล้วก็เข้าใจความเป็นตัวละครที่ตัวเองต้องรับผิดชอบได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราดูจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ความเข้าใจในตัวละครอย่างถ่องแท้เนี่ยมันก็จะทำให้การดำเนินเรื่องนะคะเป็นตัวละครตัวนั้นได้อย่างราบรื่น แล้วก็นำความตื่นเต้นแล้วก็ความเซอร์ไพรส์มาให้กับคนดูด้วยค่ะ พูดถึงน้องหลี่หลานตี้กันหน่อยนะคะ เมื่อต้นปีนี้พวกเราก็ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย The Starry Love นะคะ ก็ดูเป็นเพื่อนกันแอดวานก็ดูกับเพื่อนๆ ในแฟนเพจก็มีหลายๆท่านมาพูดคุยด้วยนะคะ สนุกมากๆเลย คือมันมีทั้งแนวของความตลกขบขันนะคะ romantic comedy บวกทั้งนะคะ ช่วงท้ายๆเรื่องก็จะมีเรื่องราวของความเรียกว่าด่านเคราะห์ละกันมันเป็นแนวเทพเซียนอ่ะเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปนะหวานว่าเพราะว่าในตอนสุดท้ายทุกอย่างมันก็จบแบบ happy ending นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็กลับมาในรูปแบบของแฝดที่เป็นในรูปของดอกไม้เรียบร้อยแล้วก็รอแค่วันที่จะมีร่างขึ้นมาเท่านั้นเองแล้วพระเอกของพวกเรานะคะ ก็อยู่ครบมีชีวิตกันหมดเลยสำหรับ The Starry Love ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวของเซียนเซียในปีนี้เลยนะคะ เป็นต้นปีเลยอ่ะ 2023 นะคะ น้องหลี่หลันตีถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นปีเลยละค่ะ เอาละค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันนะคะ ดังนั้นแล้วการมาพบกันนะคะ โคจรมาพบกันครั้งนี้ของคุณถานเจี้ยนซื่อกับหลี่หลันตี้ถือว่าเป็นการจับคู่ที่มีคุณภาพมากๆเลยในแง่ของความแข็งแกร่งในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการแสดงฐานแฟนคลับ แล้วก็ตัวของบทละครเองนะคะ ซึ่งคุณถงหัวก็เข้ามาอยู่ในทีมด้วยเนาะ ก็ไม่ได้เขียนคนเดียวนะคะ บทละครก็มีทีมที่เขียนบทละคร แต่ว่าคุณถงหัวซึ่งเป็นผู้แต่งนะคะ นวนิยายเรื่องนี้ก็มาอยู่ในทีมด้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นักแสดงนะคะ ก็มีทั้งความหล่อแล้วก็ความสวยนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้พวกเราได้กำไรตั้งแต่รู้ว่าใครเป็นพระเอกนางเอกแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นศักยภาพของพวกเขานะคะ ในเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์มันก็ต้องเป็นข่าวแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จแล้วมันก็ต้องกลายเป็นละครที่ฮิตอยู่แล้วเนาะ แต่สิ่งที่ต้องลุ้นกันต่อไปก็คือนะคะ พวกเราน่าจะได้ดูกันในปี 2024 จะทันหรือไม่เนาะ เพราะว่าจะเปิดกล้องในช่วงปลายปีนี้นะคะ ตอนนี้มันเพิ่งจะเดือนกันยายน แล้วก็ทางด้านของคุณถานเจี้ยนซื่อยังถ่ายเรื่องซือฟังพาวิเลียนอยู่นะคะ จำได้แต่ชื่อนิยาย เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ Go East เพื่อนๆถ่ายเรื่องนั้นอยู่นะคะ คือ ละครหลายๆเรื่องอ่ะเขาตั้งชื่อมันไม่ตรงกับนวนิยายต้นฉบับนะคะบางทีหวานก็จำไม่ค่อยได้นะคะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแต่ว่าถ้าจำได้แล้วก็จะรีบพูดทันทีไม่งั้นเดี๋ยวก็จะลืมไปอีกนะคะสำหรับสิ่งที่หวานสามารถจะให้ความบันเทิงเพื่อนๆได้นะจุดนี้ก็คือก็ต้องมาเล่านะคะไฮไลท์แล้วกัน <laughs> ไฮไลท์ของนวนิยายต้นฉบับเรื่อง LuJing นะคะเดี๋ยวต้องรอให้เรื่อง3เรื่องที่อยู่ในช่องสมาชิกต้องให้จบก่อนนะเพื่อนๆอย่างเรื่องไอ้นั่นนะคะมหาเทพไปซัวค่อนข้างยาวนะคะเรื่องนั้นน่าจะจบทีหลังเพื่อนสุดส่วน สำหรับเรื่องนะคะ Everlasting Longing นะคะที่คุณซ่งเหวยหลงกับคุณหยางอิงนะคะหรือว่า Angela Baby นั้นแสดงก็เหลืออีกแค่10ตอนไฮไลท์ของนิยายก็จะจบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวดูว่าจะเอาเรื่องไหนมาต่อดีนะคะเดี๋ยวถามเพื่อนๆสมาชิกก่อนแล้วกันว่าอยากฟังเรื่องที่คุณถานเจี้ยนซื่อนะคะแสดงคู่กับคุณหวังฉูหรันก่อนหรือเปล่าเพราะเรื่องนั้นไม่ยาวเท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะจบเร็วก็คือเรื่อง Love You เอ้ย Love Me Love My Voice นะคะที่คุณถานเจี้ยนซื่อกับน้องโจเย่นะคะเป็นผู้แสดงก็น่าจะเหลืออีกประมาณไม่ถึง20ไฮไลท์ก็จบแล้วนะคะประมาณเหลืออีกประมาณ 15-16 ไฮไลท์ก็จบแล้วค่ะนิยายไม่ได้ยาวอะไรนะคะต้นฉบับค่ะก็ต้องถามเพื่อนๆในช่องสมาชิกว่าอยากจะฟังเรื่องอันไหนก่อนนะคะว่า จะเอาแบบแนวที่เป็นแบบเทพนิยายแฟนตาซีของคุณถงหัวหรือว่าอยากจะฟังในแนวแบบ ลักๆนะคะของจีนแนวปัจจุบันนะคะแล้วก็ยังมีน้องเจ้าลู่ซือของแอดวานอีกนะคะอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นน้องสาวสุดที่รักของแอดวานนะคะเรื่องม่านมุกม่านหยกนะคะเรื่องนั้นก็ต้องมาแน่ๆเลยนะคะ <laughs> เรื่องนั้นต้องไฮไลท์นะคะไฮไลท์เราก็จะพยายามให้ไฮไลท์มันจบก่อนที่เราจะได้ดูละครกันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ